หอกนิดหายไกลเรียบร้อยเลย
โอ้ my god
นี่นางจัดการไหน
น้องนาง ถอนขนหางพ่อแม่จะตีตีใครได้บ้างเนี่ย แม่จะตีตีใครได้เนี่ยอุ้ยดูค่ะพี่ๆไม่เอาไม่เอาเลยไม่เอาเลยไม่ต้องมาตาแป๋วขอสวัสดียามเช้าค่ะพี่ๆมาดูลูกอ้อนของเจ้าหมูค่ะดูค่ะ ดูค่ะ ทำอะไรนั่นทำอะไรนั่นหืม โอ้ยดูค่ะพี่ๆความเจ้าหมูน้อยนะคะตื่นเช้ามาก็ยังแบบว่ากลุ่มกลิ่มอยู่เนาะ อยากเล่นด้วยอยากนอนด้วยนะคะ เอ้ยดูค่ะอ้อนพ่อแต่เช้านะคะ อยากกินกล้วยนะคะ นอนทับอึๆนะคะฝั่งข้างหลังนะคะ <laughs> เช้านี้หนาวมากเลยยังไม่ได้อาบน้ำให้ลูกดูค่ะดูลูกอ้อนค่ะดูลูกอ้อนดูลูกอ้อนค่ะดูลูกอ้อนของเจ้าหมูค่ะ เอ้ยสลาดค่ะดูค่ะพี่ๆดูค่ะดูเขาทำค่ะ ดูนะคะ <laughs> พ่อแสนก็ ยามเช้านี้ก็อารมณ์สดใสอยู่นะคะอากาศดีบรรยากาศดีก็ ส่งผลให้ทุกๆอย่างดีไปด้วยนะคะนอนหลับเต็มอิ่มโอ้พ่อก็ย่อด้วยทีนี้ พ่อก็ย่อด้วยค่ะพี่ๆเห็นลูกย่อพ่อก็อยากย่อด้วยเนาะดูน้องนางดูน้องนางก็ย่อด้วยค่ะ น้องนางเขาอยากย่อด้วยโอ้น้องนางย่อเลยน้องนางนอนรอเลยกราบขอเลยโอ้ยดูกัดกัดเอาในกางเกงเลยค่ะงานนี้ โอ้โหดูพ่อ พ่อก็ย่อไม่หยุดนะคะย่อไม่หยุดแล้วดูลูก ลูกจะกัดเอาในกางเกงเลยนะคะพี่ๆ <laughs> มีอะไรอยู่ในกางเกงวะ ดูค่ะ <laughs> เช้ามาก็เล่นกับเขาตอนเช้าๆนะคะตอนนี้คือเช้ามากเลยนะคะพี่ๆยังมืดๆอยู่เลยนะคะแต่ว่าน้องนิกเพิ่มแสงนะคะ เอออู้ยดูยกขาดูยกขาค่ะ <laughs> ออกกำลังกายกันยามเช้าๆอะดื้อดื้อดื้ออะดื้อดื้อดื้อทำอะไรหมูอ้วนทำอะไรนั้น โอ้ ป้าหนุ่ยแซวว่าท่าม้าดีดนะคะ <laughs> โอ้ โอ้
ของหน้านี่หอกนิดหายไกลเรียบร้อยเลย
โอ้ my god
นี่นางจัดการไหน
น้องนาง ถอนขนหางพ่อทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ อุ้ยตกเยอะเลย นะคะ
เกิดเหตุระทึก
โจ ดูค่ะพี่พี่ เอาอีกแล้วค่ะพากันหยอกกันถอนขนหางกันอีกแล้วค่ะ แม่จะตีตีใครได้บ้างเนี่ย แม่จะตีตีใครได้เนี่ยอุ้ยดูค่ะพี่ๆไม่เอาไม่เอาเลยไม่เอาเลย ไม่ต้องมาตาแป๋วขอโทษเลยไม่ได้เลย ไม่ได้เลยไม่ได้ โนค่ะ ไม่เอาแล้วแม่จะตีตีก่อนนะไม่หาไม่เลียวก่อนนะเนี่ย แม่ต้องหาไม่เลียวก่อนนะดูดิ ดูพ่อค่ะ <laughs> ดูค่ะรู้รู้ว่าตัวเองผิดนะคะรู้ว่าตัวเองผิดแล้วค่ะ ดูค่ะดูพ่อเขาย่อค่ะ ใครเป็นคนพากันถอนขนเนี่ยพ่อหรือลูกหืม เอ้ยดูความพ่อแสนสุขค่ะอ้อนอยากจะกินเนาะแล้วตาแป๋วทำอะไรลูก โอ้ยดูค่ะ <laughs> ไม่ต้องเลยไม่ต้องตาแป๋วใส่เลยไม่ต้องเลยวันนี้มีความผิดนะสองคนเนี่ย ดูพ่อค่ะดูพ่อแสน ย่อไม่อันนี้เลยนะคะ ย่อไม่ลุกเลย <laughs> ไอ้ไอ้ นะคะดูค่ะดูคุณนายค่ะ <laughs> ดูค่ะ กอดแขนไว้เลยกอดแขนไว้เลยมีอีกไหมพ่อโอ้ยจะกินกางเกงแล้วค่ะ <laughs> จะกินกางเกงแล้ว <laughs> จะกินกางเกงแล้ว อุ้ยดูค่ะพี่ๆดูค่ะดูความหนูหมูอ้วนค่ะดูค่ะจะไม่ให้หม่ำได้ยังไงล่ะ เฮ้ยลุงอ้วนนี่เนาะ เอ้ยจังแมนเนาะ <laughs> เออย่อแบบเบาๆย่อแบบเบาๆค่ะพี่ๆดูค่ะตาม step ไปค่ะตาม step ไปค่ะอ่ะดึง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  โอ้โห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  นี่ขนาดตกมันนะคะเนี่ยตกมันนะคะเออสาบานได้เลยว่าตกมันนะคะ อารมณ์ดีคลึกครื้นแต่เช้าเลยค่ะพี่ๆดูคุณนาง น้องนางก็ไม่ได้ยอมพ่อนะคะนี่ น้องนางไม่ได้ยอมพ่อเลยนะคะ ยังไม่มีใครยอมใครเลยนะคะนี่ <laughs> เอ้ยจังแมนเนาะเอา ไปไหนนั่นไปไหนนั่นเปิดฝาชีแม่ไม่ได้นะลูก ฝาชีแม่แม่ยังไม่ทำกับข้าวนะกินไม่ได้หรอก เปิดฝาชีเลยนั่นไง <laughs> โอ้โห เอาอะไรเอาอะไรดีนะเอาอะไรดีนะ ไม่เห็นอะไรหม่ำไปหาพ่อดีกว่า นั่งบนรถไม่ได้นะ ตาอ้วนเตะแล้ว จะเตะแล้ว พอดีเอ่อเก็บกวาดทำความสะอาดในฝั่งแป๋วแหววนะคะนี่นะคะ ตอนนี้ก็จวนจะเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆสังเกตดูว่าเนี่ยค่ะนี่คือความจริงนะคะยังมืดอยู่เลยนะคะพี่ๆตอนนี้ประมาณหกโมงเช้าแล้วแต่ว่ามันยังพรึมๆอยู่นะคะ อ่าอ่าเดี๋ยวเรามีเพิ่มแสงค่ะอ่า เออโยกหัวโยกหัวโยกหัวโอ้มาดิครับด้วยย่อด้วยย่อด้วย โอ้โหวันนี้พ่อแสนสุขอารมณ์ดีค่ะวันที่ดีพ่อก็อารมณ์ดีนะคะเออ โอ้ดูน้องนางน้องนางเนี่ยพ่อเขาได้หม่ำอะไรลูกมาดูสิ พ่อเขาได้หม่ำหม่ำอะไรเนี่ย น้องนางอย่าไปจกพ่อลูก เป็นสาวแล้วเขาไม่จกกันแบบนั้นลูกออกมาลูกเออออกมา ไปจกพ่อยังไงเป็นคนนางแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยหนูไม่ยอมหรอกหนูไม่ยอมหรอก <laughs> โอ้ฝ่ายโจมตีอันนี้ฝ่ายโจมตีค่ะพี่พี่ นี่ฝ่ายโจมตีนะคะ โอ้ยจะแมนเนาะดูค่ะ ดูค่ะ <laughs> ดูพ่อค่ะ ดูพ่อดูลูกค่ะ เออเอา <laughs> ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์กันที่บ้านนะคะ นี่ก็ทำความสะอาดบ้านน้องนางเสร็จแล้วลำดับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของบ้านพ่อแสนสุขนะคะ ฝั่งพ่อแสนสุข <laughs> หลบมุมเสาหลบมุมเสา <laughs> เอ้ยยามเช้านะคะ ก็จะเล่นกับเขาให้ได้ทุกวันนะคะ วันไหนเสร็จภารกิจเร็วตัดหญ้า ตัดอ้อยหาต้นไม้มาเสร็จเร็วก็จะมีเวลาเล่นกับเขาในช่วงเช้าเยอะอย่างนี้นะคะนี่เราก็ได้ตัดอ้อยมาเยอะนะคะ ก็ โอ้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 ท่าอะไรนี่ท่าอะไรนี่เอ้ยเฮ้ยโอ้ กระโดดด้วย โอ้ยสับขาเฉยๆมันก็จะธรรมดาไปเนาะพี่ๆขาก็บอกแล้วว่าถ้าเป็นแป๋วแหววเนี่ยธรรมดาโลกก็จะไม่จำนะคะ ก็กระโดดไปเลยสิขา เออ วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ วันนี้จะเริ่มต้นสร้างบ้านให้กับแม่โดสีนะคะ คุณนายโดของแม่แป๋วแหววนะคะ คุณแม่ของบ้านเรานะคะ ก็ เอ่อเป็นวันที่ดีพาเด็กๆออกกำลังกายพ่อแสนสุขก็อารมณ์ดีด้วยนะวันนี้ดูค่ะดูค่ะพี่ๆ พ่อแสนสุขก็อารมณ์ดีตาแป๋วก็อารมณ์ดีนะคะคึกคักคึกครื้นกันแต่เช้านะคะ วันที่ดีนะคะ เจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ มีรอยยิ้มตลอดทั้งวันเลยนะคะ วันนี้นะคะ อ่าพาเขาออกกำลังกายนะคะเอ็กซ์ไซส์เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่ทุกท่านทราบว่ายังไม่สามารถพาพ่อแสนสุขออกไปไหนได้ เนื่องจากอาการตกมันหนักมากเลยนะคะ ก็ เราก็สร้างความสุขที่บ้านเราเองไปก่อนนะคะ เดี๋ยวในวันต่อไปเดือนต่อไปหากพ่อแสนสุขหายจากอาการตกมันนะคะ เราจะเจอกันแบบรูปแบบเต็มแน่นอนนะคะ แต่ก็ยังบอกไม่ได้เลยว่าจะเป็นวันไหนเดือนไหน นะคะ พี่ๆอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ อ่า โอเค ตาแป๋วไปไหนล่ะลูก ไปตรงนั้นกลัวๆนะ กลัวๆผีหลอกนะ ตรงนั้นน่ะ <laughs> ไปแล้วนะลุงอ้วนไปแล้วนะนั่น กลับมาเลยกลับมาเลยกลัวกลัวผีหลอกโว้ยผีหลอกผีหลอก ดูค่ะ <laughs> เตรียมตัวเล่นกลแล้วค่ะ เตรียมตัวเล่นกลแล้ว <laughs> กลัวกลัวผีหลอกนะ ตรงนั้นน่ะวายกลับมาเร็วกลับมาเร็ว <laughs> ดูดูดูค่ะดูค่ะ <laughs> โอ้ยนอ อ่า นี่แหละค่ะ พี่ๆยามเช้าๆนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆดู เอ่อ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะเนาะค่ะ เนี่ยความจริงจะมืดๆประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณกล้องเลยนะคะ จะ drop ลงไปกว่ากล้องอีก หนึ่งถึงสอง ระดับนะคะ เพราะว่าน้องนิกก็เอ่อแต่งคลิปก็เปิด เปิดแสงเพิ่มด้วยนะคะ หกโมงเช้าบ้านเราก็ยังมืดครึ้มอยู่นะคะ จะเริ่มแดดออกสว่างๆหน่อยก็ประมาณเจ็ดโมงนะคะ โอเค เรามาเปิดแสงกันต่อ นี่ก็ทำความสะอาด ในส่วนของฝั่งพ่อแสนสุขนะคะ ฝั่งแป๊วแหววเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เราทำความสะอาดบ้านเด็กๆแทบทุกเวลาเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็กินแทบทุกเวลาเราก็ทำแทบทุกเวลาเหมือนกันนะคะ ดูพ่อแสนยกงวงด้วย <laughs> นะคะ เพราะว่าอยากให้เขาอยู่ในสถานที่ที่สะอาดเนาะพี่ๆค่ะเรายังอยากอยู่ในบ้านสะอาดพื้นที่สะอาดเขาก็เช่นเดียวกันนะคะ ใน อะไรน้องนางลูก เป็นไรลูกนะจะชวนพ่อเล่นกลแล้วนะเนี่ยลุงอ้วน <laughs> นั่นไงส่งเสียงละ โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ น้องนิกฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรต้องขออภัยทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ตาแป๋วแหววไปแล้วนะคะ
เออบ๊ายบายหนึ่งหนึ่ง
บ๊ายบายเอาบ๊ายบายเอาพ่อแสนบ๊ายบายไอ้เหี้ยไปแล้วครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย